ตัวลุง543ใบรอบนี้ดูท่าจะเจ๊งอีกอะไปเริ่มกันที่10ใบแรกดีกว่า ขอความเห็นหน่อยครับ เปิดได้งินคู่ดีไหมดีครับ ปั้นได้นะครับ ใช้ได้ยาวๆเลย เก่งงินคู่
เดี๋ยวไปแยกมาแต่สีทองทุกที ก็ไม่ไหวนะ นี่ที่เราไม่ได้ผลนะเราเกลือมาตั้งแต่นะเกลือมาตั้งแต่ที่แล้วครับก็ลาวันของวันนี้ครับครับมันผมไม่ได้บอกเลยว่าวันนี้ได้ลงนะเป็นพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมก็ข้างไหนหนึ่งแต่ว่าจะเปิดใจให้มันก่อนกันเดี๋ยวนี้ตอนบ่ายผมจะมาลงไปดูนะครับไปต่อไปที่ 300ขออีกนึง เออคนไหนนั้นมาที่ไม่ใช่ไหน อ้าว สวัสดีครับก็ไม่ได้ได้วะใช่ไหมไม่ได้ได้แค่สองนาทีผม เป็นไงแล้วขอบคุณครับไม่ใช่จริง อีกคนนึงเลย คุณผู้หญิงข้ารู้ไปไงเฮ้ย ดูนี่เลยอะไรอะไรผมต้องบอกนะผมจะกิน ผมจะกินเป็นไงถึงแม้ว่าจริงๆเป็นตัวเก่าก็โคตรหรือโคตรเก่าก็ไม่เป็นไรหรอกเออไม่เดี๋ยวมันเนี่ยไม่ยิงคู่ด้วยเออได้ได้ไปต่อไปต่อ อ้าวข้อที่สามขึ้นมาว่ะ มันของจริงนี่หว่ายังไงอะความรักผมได้อะพี่บอกครับใจเย็นก็คุยกันความรักผมได้อะไม่ทำอะไรแล้วนี้ได้มาด้วย ก็เลยคิดว่ามันไม่ใช่คนที่ไม่ใช่คนแต่ว่าไม่เป็นไรแต่ก็นั่นแหละไม่เป็นไรเรื่องตัวเรื่องตัวเรื่องตัวนึงความรักร่างกายทำงานด้วยโอ้ยไม่ได้เลยได้คือมาสองห้าสิบสบายชิวมีอะไรการไปฟังเรียนต่อเรื่องอะไรอะไรที่ไปต่อละ เราโดนไปได้ มันจะมาบอกว่ามันเป็นอะไรก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเออก็ไม่เป็นไรแค่นั้นแหละก็ไม่เป็นไรแต่ที่ทำไมมันรวมใจนั่นไงที่มันบอกก็แบบวิ่งหน้ามันจะไปอย่างเงี้ยมาทางนี้เราเลยไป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 เออไปไป เนี่ยแต่เราเนี่ยโดนไปไม่หนีแล้วไป ไปต่อไปเนี่ยที่จะเลย ให้เราใจแค่ตัดแรกแต่บอกว่ามึงเวลามึงชนะแต่กูมึงไม่หมดเลยมึงชนะแต่ดีใช่ไหมมาเริ่มเล่นผมคือว่ามาครึ่งทาง ครึ่งทางแรกไปต่อดิเห็นว่าได้ดีคือแล้วเก็บไปยาวไปไม่ได้ยาก อ่ะอีกแล้ว เฮ้ยไม่ได้หนักแต่เอาของที่ไม่มาที่มาเป็นสามตัวเลยแต่ว่าต่อไปต้องมีมาตัวไปตัวไปกันทุกคนไม่ใช่เราเชื่อผมผมดูงานนี้มาว่าไม่หายไปวะ ไอ้เอ้ยที่สุดทาง ให้ไอ้ที่สุดไปคนวะก็มีมาตัวไปหาให้มาตัววะไปแล้วไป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 นี่ไงไปตรงนี้เร็วเอาละ ไอ้ ไอ้เจ้าบอกว่ามึงตอบตัวไม่ได้ไม่บอกวะ ฮัลโหลมาแค่ตัวแรกเราเลยได้ถ้าไม่มาเดี๋ยวต้องทำการเซ็ตเลย ผมก็ตอบเดี๋ยวเราเลยมันไม่ได้ผมเลยเนี่ยอะไรไอ้มันไม่ได้แปลกแปลกวะ ผมว่าอยู่บ้านไหนวะ ไอ้ผมรักผมขอเรียกก่อน ขอเรียกก่อนขอเรียกผมไม่ถามเลย เดี๋ยวมาแต่อะไรผมไม่ต้องไปเลยหน้าที่ มันต้องจับตัวได้ของหน้าที่ ก็ที่มันมาสามตัวเดี๋ยวไม่ได้ตัวอ่ะไปค่ะมันไม่ตามมา อ่ะไปต่อที่เราทำการเซ็ตของเข้ามาไม่ไหมไม่ ไอ้เชี่ยหัวไอ้เชี่ยมีปัญหาตัวไม่เลยถามจริงไม่หาเลย ถ้าไปถึงไปที่150มันทำการไม่ใช่นะไม่มาแล้ว ไม่เคยมีการออก พื้นฟ้าหรือพื้นเขาที่มานานนะ มีมาตัวผมเป็นตัวของดีเออแต่ไม่ใหญ่เลย มันแปลกๆนะมันแปลกๆนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่โอเคไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยใจเย็นมันเลยไปถึงทางเลยใช่ไหม ไปต่อไปเอาไปฟังแล้วเขาจะมีห้าไปที่เราจะไปมุ่งกับผีเสื้อตัวสองตัวหมดมาก็มาก็มาตัวเลยไม่อะไรไปต่อ สู่การแบบไอ้มันใช้ได้ไหมมันต้องแบบคนละเราลองได้เราลองไปไปให้รู้ว่ามันจะมาจะตัวได้กี่ครั้งเอาดิตื่นเต้นนะว่าถามว่ามันเป็นยังไง เออ ต้องบอกเถอะใช่ต้องบอกเถอะ ได้นะก็ไม่แย่ ที่ตัวที่สี่มาส่วนของชิรันกิผมยังได้เลยเอาดิ ผมเล่นเกมนี้เกมมิชชั่นคอนเน็กไม่ถามจริงมิชชั่นคอนเน็กมันสนุกไหมถ้าสนุกผมได้ไปตีมาตีก่อนพรุ่งนี้ผมเราเล่นก่อนโอเคผมจะตีมาตีมาใช่ไหมเจอกันครับ ตัวไหนตีไม่ได้ไม่ตีไม่ตีอ้าวจริงผมก็เป็นตีไม่ได้เกมผมได้เกมได้ครับเอาไว้เกมได้เกมอ่ะตัวที่สี่ได้มาเดี๋ยวนี้ก็ถึงแม้ว่าจะมาตัวบ่อยๆก็ไม่มีปัญหานะมันเราได้ตัวสามแล้วค่อนข้างเลยต้องกินเลยแต่ผมอยากได้แบบอยากเห็นหน้าโซเชียลที่มันเป็นหน้าของลูเชียมากกว่าเป็นของโซเชียลแต่หน้าลูเชียมันจะรู้สึกมีความฟินมากกว่าไหมส่วนใครคนก็ช่างผมลูเชียชอบลูเชีย สองตัวเลยสองตัวเลยเดี๋ยวผมจะเสียห้าตัวให้เลยครับจะเอาห้าตัวเดี๋ยวแค่มีสามตัวนะพี่เลยผมเคยไปสองตัวกันทำไมที่เราดีไม่แบบสามตัวกันเลยกันเนี่ยไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตผมเลยนะแต่ไม่ว่าจะทำนะยังไงคุณฟ้ามา นาทีทำงาน เฮ้ย ตัวก็เก่าแถมเป็นตัวที่ได้ซ้ำเฮ้ยเดี๋ยวเลย มีไหม ห้าตัวไหมนี่ทำไมการผมได้ตัวนี้แล้วห้าบาทตัวยังไม่เกิดขึ้นกับผมสักครั้งบ้างผมจะดูจะได้เจอกับการที่เจอตัวนี้มันมาแล้วมันได้5 บาทกว่าผมแค่ครั้งหนึ่งได้ไหมจะไม่ให้ผมได้เหตุการณ์แบบนั้นบ้างเลยครับแต่ตอนนี้มันไม่ได้เอาแบบนี้เลยเนี่ยเปิดเรื่องของมาใช่หรอ เปิดที่เกิดได้ลงเนี่ยเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ อ้าวไอ้เกรดข้อมูลตัวผสมครับสมาชิกผมมันห้าห้าทำไมทำไม ผมก็ได้ตัวใหม่ซุยๆแล้วก็ไปแบบเฮ้ยลงไป สมาชิกผมไม่เกี่ยวนะว่ามาเกินนี่เราเปิดตู้ที่สงการคุณสองไม่ได้เดี๋ยวผมจะเก็บตัวกันผมจะเก็บตัวกันผมเพราะว่าตัวผมไม่ต้องสั่งเลยเนี่ยที่ไม่ให้เราเอาตัวไปไป ไปดีไปดีไปดีตัวนะ ไม่ลงมากันสองไปไปไม่เสียไม่เสีย นี่การเป็นตัวอะไรที่ข้างนะเอาไปไม่เอาแล้วผมเรียกดาวเป็นแค่ดาวแล้วพี่ เดี๋ยวเราทำได้ได้นะเพราะว่าห้าร้อยผมได้ห้าร้อยแต่ตัวอยากเลยต้องส่งเลย เอาสิ่งก็ตาสองห้ามาอุ้ยปีเตอร์ตัวนี้ทำงานได้เหรอ เยี่ยมเลยแค่ห้าเลยเอาผิดตัวทำต้องกันดูสองที่เขียวเลย นั่นนี่ ไอ้เขียวได้แล้ว เยี่ยมเลยใครมาไม่มาเอาไปแดงไม่ใช่ฟ้าเอาตัวไปเออดีดีตัวใหม่ตัวใหม่เก่าตัวไม่ตัวตัวใหม่ตัวเนี่ยอุ้ยไม่ทำอะไรไม่มาเนี่ยทำไมไม่อยากแบบเร็วไปก็ไม่เหลือไม่เสียไม่เสียไปฟังก็ผมฟังแค่แบบว่าเด็ก ไม่อะไรช่วงเดียวกันชีวิตไม่เราใหม่ไม่ดีกว่านะ วันน้องทำงานอยู่ประมาณไปสองค่อนข้างดีค่อนข้างดีมาว่าบ้านได้แล้วที่เขียวผมมีแต่โกแขกที่แต่โกแขกไอ้โกล่างนะล่างล่างกับเขียวนะผมไปที่ไปได้ได้ปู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 อย่างเลย วันนี้โหดเกิน ไม่เอาที่บ้านมันยังค่อนข้างใช้ได้ในระดับนะถึงแม้ว่ามันจะไม่เก่งมากแต่มันยังพอใช้ได้แต่ไม่ได้เท่าไหร่นะที่ตรงกันเดินไม่เข้าใหม่เลย ไม่เอา บางทีมันมาสองตัวเราก็แอบหวังว่าผีเสื้อตัวมันบินเข้ามาฉากเคยไหมเคยมีความรู้สึกแบบไหมแบบตัวที่สามบินมาทีตัวที่สามบินมาทีมันบินไปทางแล้ว ตัวที่สามบินแล้วไม่มีเดียว เดินไปอีกนะเคยครับใช่ไหมมันก็เคยต้องเคยแบบยิ่งไม่เปิดตัวไม่เปิดตัวหน้าตัวอะไรนะมันต้องมีคนแบบบินมาทีบินมาทีแต่ว่ามันเป็นเขาเคยมีนะตัวที่สามมันเป็นเขาอะไรเนี่ยถูกแล้ว ไปต่อได้ก็ไม่เลยมีอะไรได้เดี๋ยวใช่ได้ ตัวนี้อะไรโอ้มันแสงพระเจ้า นะครับพูดถึงจิงโตจิงโตมาพูดถึงจิงโตจิงโตมาวันลุงแขกคนนี้กินเลยมา กินอะไรผมมาเลยกินอ่ะ ใครบอกจิงโตกินอะไรมาเฮ้ย ไม่ทำมาสองตัวเฮ้ยกลับล่างนี่มันเหมือนผมนะมันจะไม่มีนั่นกลับล่างไม่ได้กลับไม่ใช่ตัวเหรอไม่ได้นะ ไงอ๋อไม่ใช่โอเคสามสองตัวไม่ได้เราไม่ได้กลับใหม่เดี๋ยวไม่ถือปืนก็รู้สึกว่าแปลกไปไม่ใช่ตัวเก่าทำไมโดนแบบนี้ถ้าโดนผมก็ขึ้นมาใหม่สิมันไม่มันต้องขึ้นมาใหม่สิตรงที่เราสิมันถึงจะโดนดีของจริง ได้โดนดีได้ไหมสามสามอะไรได้แค่ตัวเนี่ยจริงๆมันได้สองตัวไอ้คือเรื่องดี เอาเดี๋ยวตาก่อนตาก่อนก็ประมาณนี้เลยตัวสะบัน ตัวสะบันสะบันตัวลงมาให้หมดนะ บางทีเราก็เหนื่อยการฟาร์มผลมาแล้วก็เหนื่อยการที่ต้องไปนั่งกดรับของรับของขวัญทีละเยอะๆการฟาร์ม1,000ใบมันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเราต้องฟาร์มแล้วไม่ใช่แต่ว่าเราไม่ได้ของขวัญทีละ1,000ใบที่ฟาร์มเนี่ยมันเหนื่อยมันเหนื่อยมากเลยคุณจะหาตัวจากไหนครับไม่มีการไม่มีการถ้าการการดีไว้ใส่อะไรเนี่ยเราเข้ามาที่เวเราเข้าที่เวเราเข้าที่ด่านซ้ายเลยก็คือการเราฟาร์มได้1 2 3 4 5 5ฟาร์มไปเรื่อยๆแค่4 แค่4แสนมันสูงมากแต่ตัวนะ คือสามแต่ก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน ต้องมีคนนะต้องมีกูเป็นค่าไม่ใช่เหรอถ้าเป็นค่าเราจะเหมือนไหมครับ เห็นบนไหนฮะโลกไหนก็มาแล้วนี่ไงก็ไอ้ แค่เวลามันครับอะไร ไอ้มา นี่ครับเวลาครับถ้าเป็นเวลาเราสิว่าอันคือความหอมเมื่อแบบด้วยแล้วก็ฟังได้ด้วยที่โคตรดี ไอ้ที่ไม่มาใช่ไหมตัวที่สองดีวะ ขอเทียบไอ้ที่มาได้ห้าสองขอเทียบโอ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย พอขึ้นมาใหม่เนี่ยต้องบอกว่ามันดีมันต้องขึ้นมาใหม่แบบนี้ไงมันต้องแบบนี้ผมจะชอบมันต้องแบบนี้ เสียตัวที่คุ้มค่าคุ้มค่าที่สุดที่เปิดมาในครั้งนี้โอ้โหผมน่าจีไอ้เซนซูกิโอ้ยนั่นมันเดี๋ยวนะ นั่นมันไม่เก่งไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นตัวใหม่เห็นไหมเห็นเขาใหม่เนี่ยมุมของมันเนี่ยใช่คุณแบบคุณแบบแล้วไปอย่างนี้แล้วไปที่ที่สามแล้วไปตัวใหม่เนี่ยดูไว้ผมแต่ผมชอบมากเลยนะเพราะผมมีชีวิตการเรียนเพิ่มมากขึ้นเพราะมันเป็นไงไปต่อ ไปเลยไปต่อ โอเคบอกไว้เลย อีตาจริงมัน ไอ้ใหญ่ อีกคนละสามว่าสามว่าสวยปะสวยมาหยอก โอ้ยพูดเล่นนะ พูดเล่นแบบนี้เขาใหม่ของเรื่องไฟวะมาเดี๋ยวจะได้ไม่ได้ผมไหม ผมว่าผมจะได้ของเก่าเลยแต่ไม่ใช่ของที่มันครับลงเรื่อยๆครับมันก็เนี่ยเงินมันก็เหลือผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มีป้ายใหม่แล้ว อันนี้คือตัวใหม่ของจริงไม่ใช่ตัวใหม่ที่มาตัวใหม่เป็นตัวใหม่ที่เราได้จากการที่เรามีสมุดเหลือ850ตัวในไอเดียนั่นอะไรวะ ไอเนี่ยใหม่ของแท้ตัวที่สองเห็นว่ามันของไปเรื่อยๆของไปเรื่อยของไป เนี่ยว่าเรื่อยๆฟังฟังฟังเรื่อยๆเรื่อยๆฟังฟังเรื่อยๆให้ใช้ได้ครับว่าถ้าหากบอกได้ว่าถ้าหากว่าไม่ใช่ไม่ใช่ให้มันเป็นปกติแบบนี้ไปเรื่อยๆขอร้องทุกคน โอ้ยเหี้ย
悪い、名前忘れた。
เหี้ยเดี๋ยวผมต่อไปกูเนี่ย วิ่งมาสามตัวก็ได้สีส้มเป็นอะไรที่ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะ อ่ะคุณไปแล้ว เนี่ยสีไทย นี่มันดานี่ เอาไม่ใช่เหรอไอ้เป็ดคุณว่าอย่างนี้ เดี๋ยวว่าอย่างนี้แบบไอ้คนมันเนี่ยไม่ใช่หรอเดี๋ยวบอกเรื่องอะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ภาษาสีขาวใช่ภาษาสีขาว เอาเร็วเร็วสามารถ ไม่เข้าใหม่ที่ผมเจออย่างนี้มาสี่ห้ารอบแบบเปิดอะไรผมไม่เจอห้าตัวนี้ครั้งเลย ผมว่าผมต้องจริงแล้วการที่ผมไม่เจออะไรขอบคุณคุณบีออฟที่กดติดตามที่มาจริงไหม คนบอกว่าเจอทีนี้แล้วค่าเรามากกว่าตัวแต่ผมได้แล้วผมบอก
お見つけ
ไม่ใช่ผมสังเกตว่าผมสังเกตทุกครั้งเลยว่าทีนี้มามันไม่ได้เจอจริงไหมแต่ผมไม่ได้เจอจริงไหมแต่เจอที่สองแต่ทำได้เหมือนกันนะแต่มันมาให้ กลับไปต่อ กลับไปต่ออยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่เราอยู่ที่สีสีส้มสีส้มสีขาวตอนนี้คือแค่ไม่รู้แต่มีส้มขาวแล้วของคือชิมาใช่ไหมครับได้สามตัวใช่ครับถ้าเป็นคนที่ไม่เห็นตัวชิมาสองตัวถ้าเป็นได้สามตัว เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปใกล้ๆกับหัวใจสุดท้ายแล้วนะลืมทำไมวะ ขับกันไปเรื่อยๆ ก็อะไรก็ไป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  มาตัวละอีกตัว ยัง ไม่เคยได้เข้าถ้าว่าได้เห็นสักครั้งเนี่ยว่ามันเป็นอะไรที่สุขีแก่ชีวิตมากครับถ้าได้เห็นได้เปิดสถานการณ์เป็นอะไรที่ภาคภูมิใจอย่างยิ่งเลย ไม่ได้ เราได้อยู่113ใบแล้วไอ้เปิดเลยมา440ใบแบบเปิดไปแล้วลืมเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันค่อนข้างหมดเลยที่เลือกทำเทคเอาให้ตามมีเทคจำได้ว่ากี่ใบเปิดกี่ใบเปิดกี่ใบอันครั้งนี้อันสุดท้ายแล้วลืมเปลี่ยนบ่อยเกิน ของที่ซื้อมาสามตัวเกินไป บางทีการที่จะมาสามตัวแล้วมันได้มันต้องมาตัวได้แล้วมันได้ได้ เปิดตู้50ได้บ้างครับเปิดแค่ครั้งเดียวไม่ได้เลยเนี่ยครับไอ้ผมได้เนี่ยมีแค่244ได้ผมไปเปิดตู้อะไรนะตอนนี้ผมรอดูตรงไหนที่มันเข้ามาแล้ว ได้มาแล้วได้มาแล้วเราอยากลองแค่ที่ไม่ได้ที่ไหนที่ไหน ผมเราไม่มีไม่ข้างเลย คือเราเหลือแค่83ใบผมอยากไปช้าขอให้มีอะไรที่เราทำเราที่เราเก็บแบบนี้ไปทางไอ้นี่ใช่ไหม รู้ไหมแล้ว ไอ้พวกเราคนตู้มาหนังเอาพวกคนมันไม่มีตู้มาให้ดีกว่าตัวไม่มีตู้ตัวตู้มา ไอ้พวกเราพวกมันไม่มีใครเข้ามามากี่ ร้อยเดี๋ยว15ตัวใช่15ตัวนะเดี๋ยวเอาแค่ตัวก็ค่าอยู่นะเปิดไปกันเลยครับนี่ที่ไหนที่มาเรื่อยๆที่ไหนเดี๋ยวเราเปิดเปิดเราส่งได้ความเร็วแต่วันจะรอคุณอยู่ข้างแม้แต่ฮอลลีวูดก็ยังสู้ได้ตลอดแต่ก็ขอให้ตัวละคร5ตัว
本当に欲しい。
ครับจริงๆคือการที่มองเห็นนะใช่ไหมโอ้มือตัวเองเนี่ยมือมองเห็นนะ ใช่ไหม แต่ว่า แต่ว่าไม่ได้แต่ไปเนี่ยยังถึงเวลาที่นี้ วทำงานก่อนไอ้พวกนี้พูดเลยนะไอ้เนี่ยไอ้พูดบ่อยไอ้เนี่ยกลับมางานผมสักครั้งเลย ก็จะไม่ว่าไอ้คือตายไปยัง จะโดนลืมตาย ถามว่า จะมีสามอะไรเนี่ย ไม่นะผมไม่เลยไม่ตายเลยที่ตายไป500โอเค โอเคนี่บาทไซมอน ใครไม่รู้นะอีบาทเป็นอันดับหนึ่งของเกมเลยนะครับปัจจุบันนี้อันดับหนึ่งอะไรเดี๋ยวผมบอกเลยตัวละครที่ออกมาก็ไม่เคยมีใครแย่งผมได้นะครับว่าเขาเป็นตัวละครที่มีพลังชีวิตที่สูงที่สุดในเกม 1,450 กว่าตอนนี้ไม่มีใครแย่งได้นะแต่ไม่รู้นะอันดับหนึ่งของเกมตอนนี้ ไม่เป็นไรเอาไปผมได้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  ลูกพี่ของเกมพลังชีวิตที่สุดในเกมไม่ใช่หมดแล้ว เอาใจนะครับนะไปเลยสามสายต้องมาสาม โอ้โห โอเคตัวที่500สามใบแต่ว่าจริงๆมัน ใช่ ใช่ไหม คือไอ้ที่มองทางซ้ายเราเปิดสามใบสามใบที่มาทำงานตอนเขาเลิกงานกันอย่างเงี้ย มาทำงานตอนที่เขาเลิกงานกันอย่างเงี้ย
ตัวละคร5ดาวที่ได้มาใหม่ ก็ประมาณนี้แหละได้งินได้ซาราคิมา1ตัวได้เนียวได้ลิลูกะได้กิมโจได้โน่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยกี่ตัววะเนี่ยทั้งหมด4 8 12 13 14 15 16 17 10 10ฮะ18ตัวเหรอ ใช่เหรอวะมันใช่18ตัวเหรอ ขอนับมาอีกรอบหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ตัวเหรอวะ เอ้ย เอ้ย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  เอ้ยแปลว่าเราปิดเทคไปจริงๆนะ ปิดเทคไปเลยผมลืมเปลี่ยนเทคบ่อยมากเราไม่ได้แค่14ตัวดิเราได้17ตัว17ตัวเลยนะเว้ย มันบ้าไปแล้วอะรอบเนี้ย ตัวใหม่กี่ตัว มันจริงๆมัน18ตัวแต่ว่าผมเปิดจากตั๋วการันตีด้วย1ตัวก็เลยไม่นับ เพราะฉะนั้นมันได้ทั้งหมด17ตัวนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า328ไป
อาจจะไปไวหน่อย ยิ่งรอนานมัน ยิ่งรอนานอ่ะมันจะไม่มีโอกาสออกเพราะว่าเดี๋ยวอัตราการ drop ของเรามันจะหายไปเราต้องเปิดอย่างรัวๆ ก็เบาๆนะผ่านไป20 ครั้ง ก็ยังไม่มา เปิดให้คิดว่ากำลังลดตั๋วกันอยู่ ชอบไปเปิดไว้ชอบไปเปิดไว้ ลุ้น แบบช็อตเดียวจบไปเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอยู่ๆก็ไปนั่งฟาร์มใหม่ 4-5 วันอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดต่อ จริงๆไอดีรองผมก็ฟาร์มนะแต่ว่าไอดีรองมัน ฟาร์มน้อยกว่าไอดีหลักเพราะว่ามันฟาร์มได้ช้ากว่าแล้วก็มัวแต่ทำของทำอะไรให้มันอยู่ด้วยจนกว่ามันจะฟาร์มได้เนี่ยก็เลยยังไม่ครบ500 ใบเดี๋ยวไอดีรองก็เดี๋ยวก็มาเปิดไปวันสองวันเนี่ยน่าจะครบละ เดี๋ยวค่อยว่ากันไอดีรอง ไม่ใช่แบบเปิดไอดีรองแล้วมึงแบบมาของดีรัวๆที่แบบลบไอดีหลักทิ้งเลยหยอกหยอกหยอกใครจะบ้าไปลบกัน ใกล้ร้อยหรือยัง หอคอยใหม่จะมาวันไหนเหรอครับวันนี้มาแล้วนะหอคอยใหม่มาแล้วแต่วันนี้ผมยังไม่ได้ลง เพราะว่าวันนี้ก็กะจะมาเนี่ยจะมาเปิดกาชาให้ดูกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลงดันโฮเจกุยังไม่รู้เลยว่าจะได้ลงหรือเปล่าตอนแรกก็กะว่าจะลงแต่ไม่รู้ว่าจะลงไหวหรือเปล่านะบทยาต้องมาแล้วฟังเก่งขนาดนี้จริงๆบทยาผมก็ได้เยอะแล้วนะได้ดีแต่แค่ว่าช่วงหลังๆมันแค่ไม่มาให้เท่านั้นเอง บทยาที่ผมยังขาดอยู่ของโยมทูตผมขาดสีเขียวแล้วก็สีฟ้าส่วนของอารันคาผมขาดสีอะไรวะผมขาดสีม่วงผมขาดสีแดงผมขาดสีส้มแล้วก็ขาดนั่นแหละ ส่วนของไร้สังกัดที่เพิ่งมาใหม่ยังไม่ได้เลยสักอย่างนะ ยิ่งเป็นของควินซี่นะควินซี่นี่ขาดทุกสียกเว้นสีฟ้า ไอดีลงมันได้แต่ของดีนั่นน่ะดิไอดีลงมันได้แต่ของดีอ่ะ เห็นไหม นี่เปิดมาประมาณ140ใบแล้วยังไม่ได้เลย ขอนี่แรกอะไรดีครับเป็นชิ้นแรก โตกดาวเหรอ ผมแลกไอเซนมาก่อนนะแต่ว่าจะเลือกเป็นไอเซนตัวสีอะไรเนี่ยก็แล้วแต่คนใช้เลยว่าเราปกติเราใช้สีไหนมากกว่าเราก็เลือกสีนั้น เมื่อไหร่ที่เราแลกไอเซนครบทุกสีแล้วเนี่ยเราก็เริ่มไปซื้อผลิตตัวละครก็ได้เพราะว่าจะว่าไงดี จะซื้อคริสตัลไปอัพพวกอิจิโกะ นักเรียนมันก็ดีแหละเพราะว่าเวลาลงของมันจะได้เพิ่ม status ได้เยอะขึ้นหรือจะแลกซันเงสึเอาไว้ PP ก็ได้แต่ว่าช่วงแรกๆถ้าเราไม่ได้เน้น PP ขนาดนั้นอ่ะไม่ต้องสนใจ PP ก็ได้นะขนาดทุกวันนี้ผมยังไม่ค่อยสนใจ PP เลย หอคอใหม่ไม่เห็นมีเลยพี่ผมหาไม่เจอมันรู้สึก หมายถึงอันใหม่เลยใช่ไหมที่เขาบอกว่าจะมีอะไรนะมี option พิเศษฟังก์ชันนู่นนี่นั่นที่จะอวยปู่อะไรคนในกลุ่มที่เขาอวยปู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมว่ามันยังไม่มีของแบบนั้นมาหรอกตัวละครที่มันเพิ่งเข้ามาแค่ตัวเดียวเคแลบมันไม่บ้าที่ไปทำหรอกถ้าทำแล้วคนที่ไม่มีปู่ไม่โวยวายชิบหายหมดเลยเหรอ ใช่ไหมคนที่ไม่มีปัญญาเปิดตัวปู่ยามาแล้วไม่ผ่านชั้นนั้นอ่ะคนไม่โวยวายกันบ้าไปหรอ เอาหน่ะยังไงเคแลบมันก็ไม่ทำอะไรโง่อย่างนั้นหรอกอย่างเช่นแค่เอาตู้เบอร์เดวิดมาก่อนตู้ปู่แค่นั้นเองที่โง่สุด ประมาณนี้ เมื่อวานเปิดตัวรู้มาเดียวได้เข็มกลัดสีส้มเฉยเลยนี่ก็ดวงดีไป เนี่ยดูความเราผม เอาเป็นว่าทุกคนไม่ต้องช่วยกันนับว่าได้กี่อันของ5ดาว ผมยังจำได้เลยว่าผมยังไม่ได้สักชิ้นเลยเปิดไป200ใบเนี่ย ผมยังนับถูกเลยว่าผมยังไม่ได้สักชิ้นเลยนี่ปาเข้าไปเท่าไหร่ละ240ชิ้นละ มันยังไม่มาให้เลย
ก็ตื่นเต้นอยู่นะถ้า300แล้วไม่ได้สักชิ้นเนี่ยเฮ้ย มันมาแล้ว เฮ้ยมันมาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยของซ้ำนี่ว่า เชี่ยเอ้ยแล้วกูเพิ่งได้มาจากสัปดาห์ก่อนปะวะสีม่วงเนี่ยมันเป็นสีอื่นไม่ได้เหรอโหล สีที่ขาดอะ ถามว่าดีใจไหมที่5ดาวมามันก็ดีใจนะ แต่คือมันซ้ำมาก <laughs> มันซ้ำมาก โอ้ยเอ้ยรับไม่ได้ว่ะทำไมต้องมาของซ้ำด้วยวะ5ดาวกูแม่งเอ้ย200กว่าไว้5ดาวมา5ดาวซ้ำด้วย อย่างจี้เลย กูก็จะมาแบบมอนมี skill หลบเหมือนในดันโฮเคียวคูแบบนั้นคงหัวร้อนน่าดู ถามว่ามันมีโอกาสที่จะมาไหมภายในภาคหน้า ผมว่ามันมีโอกาสที่จะมาแหละแต่ในกรณีที่ ตัวละครที่มันมา แล้วมีตีทะลุหลบอ่ะมันมาเยอะกว่านี้หรือไม่ก็อาจจะมี item ใหม่ที่เป็นสีดาวแล้วตีทะลุหลบอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือ พอแบบนั้นค่อยจะมาทีหลัง เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้ยังไงมันก็เล่นไม่ผ่านอ่ะ3 นาทีอ่ะเพราะมอนแม่งโคตรถึกถ้า skill เดียวตายเหมือนดันโฮเคียวคูยังไงก็ว่าไป แสบจริง5ดาวซ้ำ โอ้โหพลังวิญญาณ 20% แบบไม่ต้องรีออฟด้วย เกินไป ถ้ามันจะมาออฟดีขนาดนี้ขอชิ้นดีวะเอาแบบไม่ซ้ำอ่ะอีกสักชิ้นนึง อย่าให้ตื่นเต้นนะเหลือแค่68ไปละ เอ้ย มันยังไม่ใช่ ใบนี้ ตื่นเต้นไม่น้อยเหมือนกันนะเนี่ยการเปิดตัวลุก ยังเล่นตัวอยู่แม่ตั้ง2ชิ้นไม่ได้หรอคือ320ใบมันก็เกือบจะ400อยู่นะเหรียญ200ต่อหนึ่งอ่ะโอ้โห หนักกว่า5ดาวมาก็3ดาวล้วนเนี่ย การที่3ดาวล้วนมาในตัวลุงอุปกรณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นเลยนะครับสำหรับ Level5 เป็นครั้งนี้ครั้งแรกเพราะปกติเคยเจอแต่ตัวละคร3ดาวล้วนอย่างเดียวเอาปรบมือเร็วปรบมือแล้วทุกคน ดีใจกับครั้งแรกผมหน่อย แม่งเลยกูมันจะดีใจดีไหม 20ใบสุดท้ายเอ้ย เอาแล้วไอ้เหี้ย Holy shit เหี้ยอะไรวะเนี่ย ดีใจกว่า5ดาวมาก็5ดาวซ้ำ3อันเปล่าวะฮัลโหล มึงกลัวกูไม่มีของใช้หรือไง ถามจริง กลัวไม่มีชงชาสีม่วงใช้หรือไงกลัวแบบกูเอาไปตีบวก10แล้วแตกแล้วต้องใช้อันใหม่อย่างนี้เหรอ เจ็บจริงว่ะ ถ้ามึงมีวันไหนระบบมีตีบวกนะมึงค่อยว่ากับ <laughs> ค่อยว่ากันได้ เฮ้ย มันเกินไปว่ะจริงๆ เฮ้ย โคตรแสบ แสบเลย มึงจะเป็นสีฟ้าหรือจะเป็นสีเขียวก็ได้จะไม่ว่าสักคำเลยนี่มันจะมาสีม่วงสองอันได้ไงวะ ออฟเป็นไงออฟเน่าเอาไว้ให้กูไปตีบวก10ใช่ไหม เอาไว้ตีบวก10แล้วแตกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ได้อยู่ ไปพิจารณานะเคเล็บถ้าของมึงจะซ้ำเยอะขนาดนี้ทำระบบตีบวกมาให้กูได้ละ18ใบสุดท้ายไม่น่าอภิรมย์สักเท่าไหร่เลย เหนื่อยใจจริงๆกับการฟาร์มมารอบนี้ ผมไม่มีที่ชงชาสักอันเลยครับมาดีลครับมาดีลผมเลยมา อยากจะดีลให้แบบคนที่ยังไม่มีเลยจริงๆ คุณดูดิ อ่ะ ไอ้ที่ว่าซ้ำสีส้มมา2อันนี่คือแย่แล้วแล้วสีม่วงมึงมา3อันนี่คืออะไรวะฮัลโหล เกินไปปะ จะซ้ำกันอย่างนี้ก็เกินนะ ใช่ไหม อันที่สียังไม่มียังไม่มา อ่ะสีเขียวอะสีฟ้า ไม่มา หรือจะเป็นของเอสปาด้าดิ เอสปาด้าล่ะ เอสปาด้าสีม่วงก็ได้นะ สีเขียว สีแดง ก็ได้อยู่นะ อันที่ไม่ซ้ำอ่ะ ทำไมไม่มา หรือจะเป็นแจปปี้ดิ แจปปี้อะไรก็ได้อาจจะแจปปี้เป็ดอาจจะปี้เป็ดเนี่ยยังไม่ซ้ำอีสีดำสีดำกับสีแดงนะถึงได้มาก็ไม่ใช่หรอกแต่อย่างน้อยก็ขอให้ไม่ซ้ำได้ไหม อาจจะปี้หมาเนี่ยแจปปี้หมาก็มีแค่2อัน อาจจะปี้เขียวอีกอาจจะปี้เขียว เชี่ยแล้วเป็นกระต่ายคือกระต่าย2อันที่มีเนี่ยแล้วเสือกซ้ำอันด้วย มีอะไรอีกอะเข็มกลัดควินซี่เหรอ เข็มกลัดควินซี่ก็มีอันเดียว มัน ไอเทม5ดาวทั้งหมดมันมีกี่ประเภทอะ มันน่าจะมีเกินครึ่งกับที่ผมยังไม่มีใน ID ปะ <laughs> มันควรจะให้อันที่ไว้ซ้ำมาให้ไม่ได้หรอวะ ซ้ำอันเดียวไม่ว่าแม่งซ้ำ2อันด้วย ยังไง ซ้ำ2อันด้วยนะครับ ถ้าจะซ้ำทั้งทีไปซ้ำวันอื่นก็ได้นะอย่ามาซ้ำวันนี้เลย ปวดใจว่ะ กุมขมับเลย ตอนนี้คือเอาเท้าไปก่ายหน้าปากแล้วผมไม่มีชงชาสักอันเลยอ่ะมาเร็วเร็วมาเอาเลยมาเอาที่ผมเลยตอนนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย อยากจะดีลแจกทุกคนเลย ส่งของขวัญได้ไหมมีระบบห่อของขวัญไหมอยากจะห่อของขวัญแล้ว อ่ะส่งถ้วยชงชาไปให้คุณมนเทพ1ชิ้นครับสีม่วงยังไม่มีโอเคส่งไป ปวดใจปวดใจเหลือเกิน ว่าไปเราก็ใช้เวลาในการเปิดตัวกาชาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะเนี่ย